โอ้โหเขาทำอะไรกันนี่พ่อแม่พี่น้องทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกันนี่ เขาแห่กันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเขาแห่กัน เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องก็ตามไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ตามไปเรื่อยๆอือหือ ไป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 พ่อแม่พี่น้องนะโอ้โหร้านค้าอย่างสวยเลยพ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห ทำไมยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ อืม เอาไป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 พ่อแม่พี่น้องไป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  ตามไปตามไปตามไปพ่อแม่พี่น้องตามไปตามไปตามไป อย่างหรูเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะอย่างหรูเลยนะป๊อโต้ทำไมถึงเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะโอ้โห ทำไมยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้พ่อแม่พี่น้องนะ โอ้โหเพิ่งมารู้นี่เองนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ว่ายิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินพ่อแม่พี่น้อง เอานะครับผมโอ้โห อืม อย่างหรูๆเลยอย่างหรูๆเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะอย่างหรูเลย เอามาชมกันก่อนมาชมกันก่อนพ่อแม่พี่น้องมาชมกันก่อน โอ้ อืม นะ กล้องฝั่งไหนเนาะ ขอขาตั้งกล้องก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อขออนุญาตขออนุญาต ตั้งกล้องด้วย
ไม่ต่อก็ถือให้
เอานะครับขนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาลงเรียบร้อยแล้ว เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเอาลงเรียบร้อยแล้ว อ่านี่คือร้านค้านะครับตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เป็นยังไงบ้างคะแม่
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
ช่วยยกมาตรงนี้นะคะแม่อยากจะเอามาตั้งนานแล้วค่ะเขาไม่มีโอกาส
ก็คือค่าวัสดุการสร้างนี้ราคา
ประมาณหมื่นห้าค่ะ
ห้านะคะแม่จะขายอะไรบ้าง
แม่ผู้ใหญ่ก็กำลัง เอามาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับร้านค้าอยากเอามาตั้งตั้งนานแล้ว
อ๋อตั้งได้ขายได้
นั่งได้ขายได้ค่ะใครอยากจะขาย
โอเคอย่างนี้เราก็ทำของมาขายได้
ได้ค่ะได้
ค่ะค่ะ
เอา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 จะไม่แย่งผมขายทำไมล่ะ
คุณครับครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่อ๋อพี่อ๋อมีอะไรพี่อ๋อมีอะไร
คุณ
ผมจะขายน้ำชา
อ๋อพี่อ๋อจะขายน้ำชาแม่แม่จะยอมไหมแม่จะยอมไหม
ครับ
อ๋อร้อนถ้าพี่ออจะขายก็ขายได้เลย
เราจะเราจะเปิดร้านกาแฟตรงนี้นะครับ
เออเออ
กาแฟ
ไม่ใช่เขาเรียกสภากาแฟสภากาแฟ เฮ้ยพี่ขายน้ำชาไม่ได้ขายนั้น
แม่มีแม่มีโต๊ะมีอะไรให้นั่งด้วยเยอะแยะเดี๋ยวจะเอามาที่ให้นั่ง
นะครับครับ
เอานะครับพี่อ๋อจะขายกาแฟนะครับผม
เออ เจ้าของร้านไปไหนครับ
อ่า พี่อ๋อพี่อ๋อบอก
ว่าผมไม่ได้พูดเองเจ้าของร้าน
ไม่ใช่กาแฟไฟนะพี่อ๋อ
ยูทูบเบอร์มาช่วยค่ะนะ
กาแฟโบราณโอเคขายครับ
เออ
ใครจะขายกาแฟนะครับขายไปพี่อ๋อจะขายกาแฟไปครับ
เออเออใช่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 
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้ขายพี่พี่นั่งกินกาแฟไป
เออเออเอา
แก้ข่าวแก้ข่าวครับผู้ใหญ่เนาะ
แก้ข่าว
ที่นั่งกินกาแฟนะคะที่นั่งกินกาแฟ
เออที่นั่งกินกาแฟเออโอเคโอเค
เออผู้ผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวจะมากินด้วยบอกเออ
อ่าเดี๋ยวผู้ใหญ่จะมากินด้วย
อืม
พี่อ๋อพี่อ๋อพี่อ๋อแม่ผู้ใหญ่บอกว่าขยับอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ขยับไปไหนครับ
ขยับมาทางนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ
มันติดอะไรครับ
อ๋อมันใกล้ไปเปล่าหรือ
บอกว่าขอขยับอีกนิดหนึ่ง
อ๋อเราก็จะได้ เราก็จะหาตรงที่มันว่างๆแล้ว
เออเออ
อ๋อไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็ตามนี้เลย
เออครับผม
เราหาไอ้มันต้องกว้างๆไว้ข้างหนึ่งอ่ะดีแล้ว
จะได้มีรูเข้ารูออกเยอะๆหน่อย
กลัวแม่มาต่อยสิว่ามีอันย่างนะ
เออมีรูเข้า
มันได้ได้อยู่
นี่
เนี่ยทั้งนี้แอบข้างเนี้ยแล้วก็ข้างเนี้ยจะได้วางของได้เยอะ
อ่าครับ
เออ
แอบเข้ามาเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อน
อืม ครับผม โอ้คักแล้วเนาะ
ตัวแล้วเออไปกินเลยคนนี้
มาตั้งอยู่พี่นอกบ้านนี้เนาะเอานะครับแม่ผู้ใหญ่จะมาตั้งที่นี่แล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เอาที่นี่ทางนี้ทางนี้เราจะได้ทำ
อืม
ตั้งนี่ตั้งนี่เพราะว่าจองไว้แม่ผู้ใหญ่เช่ามาไม่รู้กี่เดือนแล้วนะไม่ใช่ว่าอยากจะตั้งก็ตั้งไหน
เออ
แกจะได้ไม่ต้อง
เออ
แต่ก่อนนะเช่าไว้แค่มอเตอร์ไซค์มาจอด
โดนปาด สบายเลย
เออ
เออไม่ติดอันนี้ล่ะเอาออกไหม
เออมาเช่าไว้ตั้งนานแล้ว
ผมไม่ต้องออกเนาะ
ครับผมเอาแม่ผู้ใหญ่มาเช่าไว้ตั้งนานแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะ อืม เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นร้านค้าของหลังใหม่ของแม่ผู้ใหญ่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาตั้งที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่าขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ